ตอนนี้เราอยู่ในโรงพยาบาลสมัยใหม่
ใครจากหลังฉันเนี่ย
มันเป็นหุ่นยนต์ที่ทำการผ่าตัดมนุษย์เราเอาคนใส่ไม่ได้เลยใส่หุ่นยนต์เอาไว้
ฉันเอง ฮะหุ่นยนต์เหรอ ใช่ และฉันมาเพื่อที่จะช่วยนาย
เราหวังว่าสักวันหนึ่งในอนาคตหุ่นยนต์จะเข้ามาช่วยมนุษย์ในโรงพยาบาลได้ค่ะทั้งในทางด้านการใช้ยาและการผ่าตัด
ฉัน ไม่อยากเชื่อเท่าไหร่ นะ แต่ฉันก็รู้จักนาย ชื่อเลย หุ่นยนต์ ใช่ เดี๋ยวฉันช่วยจัดการไอ้ซอมบี้พวกนั้นนะ
นี่คือการประกอบหุ่นยนต์รูปร่างมนุษย์
เอาดิ ฉันจะแก้นาย เดี๋ยวนี้นะเว้ย ฉันจะฆ่านายเดี๋ยวนี้
ลองสิ
เอ้ย เดี๋ยวฉันยิงเอง ทำไมอะปืนฉันมันแรงกว่า
ครั้งหนึ่งอังกฤษเคยครองโลกแล้วก็ค่อยๆ
งั้นก็ได้
ลงเวทีหลังจากสงคราม 32 ล้านคนแต่คุณอาจจะเพิ่งเคยได้ยินชื่อ
เอาละเตรียมตัวตายได้เลยฉันมีปืนบัสเตอร์ อะไร
เนี่ยแบ็กซ้ายไม่ใช่ฟันไดนะครับ
ฉันไม่เชื่อสายตาหรอก
คอลีนัสนะครับ
เอาละ เริ่มอีกครั้ง
ครับลีกงฮองอัน ไหลมาทางขวาบอลที่เควินแฟมบ้าเปิดเข้าไปยังสกัดได้ไม่ดีแถว2นำดินไหลคืนมา ลีกงฮองอันให้ที่หลัง โจนาธาน
เอา ละ
ดีกว่าครับไปดักให้มา
ฉันจะยิงนายจริงๆแล้วนะ
แต่ว่าให้ตรงนี้ไม่ดีแล้วไม่ฟาวด้วยครับเลยครับนำดินยังได้ลุยต่อ
ยื้อไม่ได้ แต่ฉันยังกัดได้อยู่
บอลทางซ้ายมามูด
ว้าจะกัดก็กัดด้วย
เทิร์นกลับมามูดจะเล่นกับเพื่อนไม่ผ่านแต่ยังได้อยู่ครับบอล
ไม่ติดเชื้อหรอก มันจะกัดทำไม มันไม่ได้ติดเชื้ออะไรเลยนะ
เควินแฟมบ้า
อ่ะ ฉันไม่เชื่อสายตา ฉันจะกัดอีกที
วาเบอร์ครับ กลับไปให้ไคเก้ซานโตส
กัด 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 กัดให้มันติดเชื้อ กัดให้มันติดเชื้อ
ยาวจากไคเก้
จะบอกให้นะ
ด้วยครับของล้ำหน้านะครับอยู่ที่เพอร์ซี่ตาวครับ
มันไม่ติดเชื้ออะไรเลย ทำไมนายหัวจัง ก็ฉันเป็นหุ่นยนต์
เพอร์ซี่ตาวเปิดข้ามมามามูดโป่งตั้งแต่ไม่เข้าสักคนครับ
เอาละ หาตู้ เอ้ยเจ็บตัวตาย
ชุดนี้ของนำทีมได้เรื่องอยู่เหมือนกันนะครับใช้ลูกโป่งกลางอากาศเล่นงานทางราชบุรีแต่ว่ายัง
ซะ เอาละ พวกนายเตรียมพร้อมยัง
ตากผ้ากันเถอะ
โอ้ชิต
ดูว่าบอล
เธอเอาไม้แขวนออกมานะ
นายโหดจริงๆ
ทางไกลนู่นเลยครับแต่มามูด
ฉันนึกว่านายฆาตกรที่
พี่ไปเอาผ้าไปหน้าบ้าน
มา
ไม่นะ
ดักไว้
เอาละ
นักเตะแอฟริกาใต้นะครับสำหรับเบอร์22 ครับเพอร์ซี่ตาว
เฮ้ยกดผิด
เดนิสัน
โจมตี
เปิดแล้วกลางจังหวะนี้เอา
โดนว้าปาแตกไอ้ขาแตกไปแล้ว
ไปเข้ากันเองครับคอลีนัสกับโจนาธานแก้มาได้
หยุดปูได้แล้วเว้ย
ขึ้นมาทางขวา
อะไรล่ะ
ไปแล้วครับเบอร์ 12ของฝั่งราชบุรี
เอ้ยอ้าว
ยัดมาเล่นต่อกับเดนิสัน ธนวัฒน์ครับ ฝากมาจักรพันธ์หยอดลูกนี้ เข้าไปถึงบอลครับเดนิสันจูเนียร์
เอ้ ย เขาบอกเลยว่านายอ่ะ
เจอทางลูคัสอาเรสประกบติดเลยนะครับ
มัน กากยิงก็ไม่เป็น
พยายามจะยกให้กับเดนิสัน
โอ้ปากดูนี่
ย้ายมาก็ถือว่า
ช่วยด้วยหัวฉัน
ฟอร์มดีเลยครับเดนิสันทำไป2ประตู
ขอโทษ เอาละ
เคยเล่น
ตาย
งานกับ ด้วยนะครับสำหรับเดนิสัน
อะไรวะ
จังหวะนี้โจวา
โอ้ย แดกก็แดก
พลาดครับ
กูทะลุเว้ย
ธนวัฒน์ก็
เอาละ
แขนฟาดไปด้วยนะครับ
ปรับให้มันหายทะลุ ละไปปืนทะลุต่อ
น่าจะ
เอาชิต
เป็นเปโดตาน่าแล้ว
ฮะเอ้าแตงโมร่วง
โอ้ยได้
ยังไม่ร่วงเว้ย
วัด
มีแต่ว่าขากูหัก ไปจัดการไปดิ
เละเลยครับ
ก็ได้
ถือว่าเป็นผู้เล่นที่อยู่กับทีมตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วผลงานดีมากนะ
เฮ้ย โอ้โหกัดรัวมากเลยพี่ เฮ้ยฉันจะยิงนาย
ทอง ย้ายออกไปแฟร์
ไม่ต้องแล้วเพื่อน เฮ้ยนายยิงกากเว้ยไม่แดกที่ดี ไม่นะขามันหักมากกว่าเดิมอีก เย้ยด้วยขาตุหัก โอ้ยไอเรื่องม่วงเนี่ยไอเรื่องการที่นายกัดฉันอันไม่ได้ช่วยอะไรเลยหรอกนะเว้ยฉันจะบอกให้ และฉันก็จะทำให้นาย ตาย ในเวลาอันสั้นในเวลานี้ หายทะลุแล้วล่ะ หยุดโจดีแล้วต้องทูคุกกี้สุดแสนอร่อยฉันไม่ใช่โท ทะลุเหรอ ไม่เป็นไรให้มันคอขาดไป ตัวขาด ไป แบะ สุดยอดไปเลย เอาล่ะฉันจะเอาอันนี้ใส่กระสุนปืนนะ
สั้นครับเปิดข้ามไปไม่ถึงเจสซี่การ
เอาละปืนก็เป็นพิษแล้วล่ะ
จะสวนแล้วตำแหน่งของเจสซี่นี่หลุดไปแล้วด้วยนะครับแบ็คขวาในตำแหน่งหลุดครับ
ฉันขอถามอะไรหน่อย อะไรเหรอ
โอ้แต่จ่ายไม่ดีครับทางมามูด
ทำไมนายสามารถพูดแบบภาษาคนได้ทั้งที่นายเป็นหุ่นยนต์
แกมาได้ครับไปโดทาน่า
ฉันปรับจากเสียงหุ่นยนต์กลายเป็นเสียงคนอะ
1-2กับจักรพันธ์ไม่หลุดเหมือนกันครับนำดินตัดคืนแล้วทิ้งยาวมาให้กับมามูดแต่ว่าเจอทางหักก่อนครับ
ไม่ต้องคิดอ่ะ ได้เวลาไปจัดการซอมบี้แล้วแหละฝูงข้างล่างเพิ่งมาน่ะเหรอ
ก็ซ้อนตำแหน่งของเจสซี่ได้ดี
ใช่ คลิปของเงียบแป๊บนึงนะครับ ฉันคือฝูงซอมบี้ และฉันจะมากัดนาย ไร้สาระ
เดี๋ยวซีตาวนะครับจังหวะ
เอาปืนใหม่ของฉันไปกิน
ตัดทาง
ไม่นะปืนมันเป็นกรดแล้วเนี่ย
เอาปะทะกับต้านะครับจะไหลให้กับมาปิโต้นะครับ
ฉันจะไปฆ่านายอยู่นี่ใช่แล้วฉันนายมาก่อนเลยก็ได้โอเค กัดก็ไม่เป็นไรหรอกเว้ย ช่วยตูด้วย มันไม่ช่วยอะไรหรอกแล้วเว้ย เฮ้ยอะ อะไรนะ อย่าบอกนะว่านายจะฆ่าฉันจริงๆ ฮ่าแต่แบบได้โครงสร้างกระดูก โอ้ยเวลิมัด เออไม่นะฉันก็เหลือคนเดียวนี่นะพระผู้ซุมออกมาเมื่อกี้
กลับมาอีกครั้งครับ ครับกับทาง
ฉันไปกัดเขาจะกัดคนข้างหลัง
ราชบุรี ก็ย้ำนะครับว่าปัญหาเนี่ยมาจากทางฝั่งต้นทาง
โอ้ขาตู้กัดกูแต่
ครับ แต่
กูไปเป็นอะไรแล้วเว้ย
จะไปกำลัง มาจากสัญญาณภาพก็
เออ
ครับผมการ
ตาตู้
ทาง
เอาเฮ้ยนายเป็นซอมบี้เหรอเนี่ย
ต้นทางนะครับของสัญญาณเรียน
ฉันจะไม่เพื่อกันนาย
เราบอกเกิดมาก็ไม่เห็นว่าเคย
ไม่เป็นไรหรอกฉันจะไม่ใช้ปืน
ประตูขนาดนี้
แล้วทำไมนายจะต้องสู้กับฉัน ฉันจะใช้
แกก็กันไปครับ
ยานี่ เอาละเอาติด
ฝั่งของเวียดนามอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น
ติด เอาไปกินวุด เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเหรอ ก็นายเป็นซอมบี้แล้วฉันเพิ่งโยนไอ้ยานั้นเมื่อกี้ใส่ให้น่ะ ขอบคุณมาก เอือด โอ้ซอมบี้พวกนี้ฆ่าง่ายจริงๆใช่ละ เดินไปต่อไหม
ใช่มันจะไปบวกหรือว่าจะกิน
โอเค แต่ว่าฉันรู้สึกกลัว กลัวอะไรเหรอ ซอมบี้ถ้าเกิดมาเป็นฝูงแล้วมีแบบใจแอนเอ๊ะ
พักไป
ใจแอนด้วยเนี่ย มันจะเป็นยังไงวะโอ้ใช่เลยฉันไม่ลืมคิด อาจจะฆ่าได้มั้ง ชิตฉันกลัวอีก เดี๋ยวขนาดฝูงซอมบี้แบบ หลายตัวมามีใจแอนด้วยนี่ไททันก็มี อุ้ย น้อ เดี๋ยวฉันมีโพงทับของฉันนี่หว่า เอาละฉันจะได้กดแล้วนะ กดที่หัว นายกดที่หัวฉันให้หน่อย โอเค